3 ปีเกิดหลังตรุษจีนปี 2566 ดวงม้ามืดมาแรง ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในเทศกาลตรุษจีนพ.ศ. 2566 นี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษไหว้วิญญาณต่างๆนะคะแล้วก็ได้ทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเองแล้วแก้ปีชงแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ปีเกิดด้วยกันค่ะ ที่ดวงม้ามืดมากๆ ดูเหมือนดวงเนี่ยจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็ไม่ค่อยดี แต่ดวงถึงจุดจะพลิกเนี่ยพลิกเลยนะคะ ดวงม้ามืดในที่นี้ก็คือจะได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้โชคลาภมาแบบฟลุกฟลุกการงานการเงินดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญหากมีปัญหาอะไรอยู่ก็จะมีคนมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์นะคะ และยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ จะได้โชคลาภลอยมาแบบฟลุกฟลุกมาแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วย และ3ปีเกิดดวงม้ามืดมาแรงนั้นได้แก่ ปีเถาะ 2 ปีมะโรง และ 3 ปีวอกนั่นเองค่ะ